ยินดีต้อนรับสู่การสร้างพลังให้สิ่งที่หวังเป็นจริง ปรับเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานที่สร้างสรรค์อย่างเป็นระบบเพื่อเพิ่มคลังความรู้นวัตกรรม ที่สนับสนุนการทำงานเร่งการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล ช่วยปรับปรุงขีดความสามารถ และช่วยประชาสัมพันธ์ สร้างตัวคุณและองค์กรให้เป็นที่รู้จักอย่างยั่งยืน บริการออกแบบ website ผลิตสื่อพัฒนาเครื่องมือ นำเสนอผลิตภัณฑ์บริการสินค้าในรูปแบบแคตตาล็อกแสดงผลได้ทุกอุปกรณ์ บริการพัฒนา web application ใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์ม ช่วยสนับสนุนการทำโฆษณา Google Business Facebook Line YouTube Map Analytics Google Ads บริการ website สำเร็จรูปพร้อมใช้งาน แก้ไขเนื้อหาได้ด้วยตัวเองใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องเขียนโปรแกรม Research บริการที่ปรึกษาให้คำแนะนำโครงการวิจัยนวัตกรรมและพัฒนาซอฟต์แวร์ บริการถ่ายทำจัดรายการอบรมสัมมนาสร้างสื่อดูแลการประชุมออนไลน์ในรูปแบบ Live Streaming บริการถ่ายทอดสดกิจกรรมนำเสนอผลิตภัณฑ์บริการขายสินค้าแบบถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพ Live Streaming Website YouTube Facebook Record Service บริการบันทึกภาพและวิดีโอคุณภาพสูง พร้อมตัดต่อเพื่องานโฆษณา video Creation บริการถ่ายทอดสดการประชุมสัมมนากีฬาควบคุมดูแลกิจกรรมออนไลน์ทุกประเภท ห้องเรียนออนไลน์ บริการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ course online ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล คอร์สเทคโนโลยีดิจิทัล จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ course online ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างสรรค์สื่อนำเสนอผลงานได้ตามเป้าประสงค์ banner ป้ายโฆษณาสื่อวิดีโอคุณภาพสูง สร้างสถานีออนไลน์ จัดรายการสินค้านำเสนอผลิตภัณฑ์แบบถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพด้วย วี Studio Training Web Developer Programming Skill ออกแบบและพัฒนา website การใช้งาน Google Search เอส อี โอ Google Business Tools Google Cloud Digital Marketing Content Writing การทำโฆษณาผ่าน Facebook และ Google อย่างถูกต้องและลดค่าใช้จ่าย ปรับปรุง Workflow และรวมที่เก็บข้อมูลด้วย เอ พี ไอ ที่ยืดหยุ่น ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพได้ ร่วมกับเครื่องมือสำคัญนวัตกรรมเป็นปัจจัยขับเคลื่อน เรามุ่งเน้นการลงมือทำสร้างแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ด้วยก้าวเล็กๆ บนความทุ่มเท ในการฝึกฝนพัฒนาทักษะเพียงเล็กน้อย เป็นประจำคือความรู้อันทรงพลัง และยั่งยืนที่สุด บริษัทบ้านรักคอม มีเดียโปรดักชั่นจำกัด